ครับสวัสดีครับวันนี้วันว่างนะครับผมจะมาใช้ลูกตาหาเงินนะครับไม่รู้จะได้หรือไม่ได้อะไรนะครับเดี๋ยวจะลงไปดูนะครับ แต่ส่วนมากจะได้นะครับผม ครับเดี๋ยวจะพาลงไปดูครับของเก่าของมือสองพระเครื่องครับของโบราณ นี่ครับผมทางลงเลยนะครับผม ดูครับวันนี้จะได้อะไรมั่งหรือไม่ได้เลย เหมือนเดิมครับพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าครับพวกสว่านของมือสองครับผม เยอะเลยนะครับผมใกล้จะปีใหม่แล้วด้วย พวกหนังสือพระนะครับผม เนี่ยพวกนี้ของถนัดครับผม ท่านมาส่งดู นะครับผมพระเครื่อง
เอาไงเฮีย
ขายของเก่าครับผมดูครับ ใครเล่นเป็นก็มีราคานะครับผมนี่พวกเทปเก่าๆแพงนะครับซีดี นี่ครับของเก่า เครื่องครับ โอ้เสื้อผ้าก็เยอะนะครับลดราคานะครับเสื้อผ้ามีแบรนด์นะครับผมลดราคากันดูครับ โอ้ เยอะเลยนะครับผม เสื้อผ้า ใครชอบเสื้อผ้าก็มาดูได้ครับ เดี๋ยวจะเข้ามาโซนด้านในนะครับผม ได้เนี่ย ด้านในก็อาจจะมืดหน่อยนะครับผมเข้ามาตั้งแต่ตี 3ตี 4แล้วมาวาง ครับบางร้านก็มาจากพวกตลาดนกฮูกนะครับผมเอามาวาง
Hair care, powerful antifungal actives, minus 80.
เนี่ยผมจานชามอะไรไม่รู้เยอะแยะหมด เยอะแยะหมดครับลิปสติกน้ำหอมอะไรพวกนี้ท่วมไปหมดเลยนะครับ นี่ดีกว่าโซนของเก่าครับ
คนเยอะเหมือนกันนะวันนี้นะ ก็ได้
เทปซีดีเก่าโอ้โหบานเลยครับโอ้โหวิทยุ เก่าๆอะไรคอมพิวเตอร์นะครับผมเยอะครับวันนี้ อุปกรณ์ไฟฟ้านะครับผม ดูครับ ครับ ของเล่นก็มีนะครับ นี่ชอบมากครับอย่างนี้ ชอบมากครับร้านแบบนี้ครับ ของถูกครับ เขาเรียกว่าวัดตาวัดใจนะครับ ครับผมว่าผมเห็นอะไรแล้วนะครับผมเดี๋ยวต้องลองดูนะครับต้องส่องดูนะครับผม เพราะว่าองค์เล็กครับถ้าใช่นี่ได้เงินใช้ท่วมเลยครับวันนี้ วางแบบนี้แหละครับ ของก็ วันนี้เยอะนะครับ ของ เยอะครับพวกของเก่าเยอะเลยนะครับวันนี้ ครับผมวันนี้ผมได้มา2องค์นะครับ อันนี้เป็นพระกิ่งวัดโพนะครับ องค์เล็กนี่เป็นรูปหล่อจิ๋วหลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือนะครับผม นี่ครับผมด้านหลังนะครับผม หลวงพ่อพรหมนี่คู่นี้ได้มา1,000นะครับผมตกองค์ละ500นะครับผม หลวงพ่อพรหมนี่หายากนะครับองค์เดียวนี่ก็ล่อไปเกือบ 3,000 แล้วนะครับเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูนะครับขอบคุณนะครับผมที่รับชม